สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมี เขาเรียกว่าคำถามจะมาถามเพื่อนๆนะว่า หลายคนเนี่ยนะครับ มักจะมีคำถามว่าเฮ้ยคนเราเนี่ย เป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ยถือบัตรเครดิตกันหลายๆใบเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะมีบัตรเครดิตสักกี่ใบดีนะ วันนี้จะมีคำตอบมาให้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราควรจะมีบัตรเครดิตกี่ใบดี นะแต่ว่าตรงนี้ต้องไปคิดกันเอาเอง คำตอบผมอาจจะไม่ถูกต้อง แบบ 100% มันขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนนะแต่ว่าเป็นหลักการนะเป็นหลักการนะครับ ทีนี้ไล่เรียงกันไปนะเนื้อหาสาระวันนี้ผมเอาเนื้อหาสาระเป็นสารตั้งต้นมาจาก เว็บไซต์ workpointtoday.com นะฮะ เขาบอกว่าผู้เชี่ยวชาญนะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย การมีบัตรเครดิตนะครับ เป็นเรื่องที่ดีแต่คุณต้องมีบัตรเครดิตในจำนวนบัตรเนี่ย ที่เหมาะสม มันจะเป็นเรื่องดี แต่ถ้ามันไม่เหมาะสมเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะแล้วเขาบอกว่าหลายคน มองว่าบัตรเครดิตเป็นตัวร้ายอันนี้เขาบอกเป็นความเชื่อผิดๆจริงๆผมว่าอันนี้เป็นความเชื่อที่ถูกต้องนะ บัตรเครดิตเนี่ยเป็นตัวร้ายจริงๆในการจัดการการเงินส่วนบุคคล ผมเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเนี่ยเพื่อนๆฟังผมอยู่เนี่ยเป็นยูทูบเบอร์นะครับจริงๆผมไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์แบบ หากินจากการเป็นยูทูบเบอร์นะแต่ว่าจริงๆช่อง YouTube เนี่ยเป็นช่องนึงในการประชาสัมพันธ์ธุรกิจผม จริงผมเป็นที่ปรึกษาการเงินนะครับเป็นเจ้าของบริษัทที่ปรึกษาการเงินและกฎหมาย เราจะเป็นที่ปรึกษาการเงินให้กับลูกค้านะครับหลักๆก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจ SME นะฮะที่เป็นหนี้ นะก็จะมาว่าจ้างเราให้ไปแก้หนี้ให้ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่ว่า โชว์ฟอร์มว่าตัวเองเป็นใครอะไรไงแต่แค่บอกว่าตัวเองทำงานแบบนี้ <coughs> ผมเองเนี่ยก็ยังติดกับดักบัตรเครดิตเลยนะฮะไม่ใช่ว่า เขาเรียกว่าเก่งกาจสามารถอะไรไม่ใช่นะผมเองเนี่ย เดิมเนี่ยนะครับเคยเป็นหนี้บัตรเครดิตเรียกว่า ระเนระนาด นะเละเทะชีวิตเละเทะหมดเลย ตั้งแต่สมัยเด็กๆเด็กๆความหมายคือเพิ่งเริ่มทำงานนะครับแล้วก็เป็นหนี้ บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อบุคคลอะไรเป็นหมด แล้วก็เป็นหนี้เสียเป็นหนี้เสียแล้วก็ เขาเรียกว่า มุดดินอยู่10ประมาณ 12-13 ปีมุดดินของผมความหมายคือผมไม่ทำอะไรไม่ได้เลยกู้อะไรไม่ผ่านนะแล้วก็ติดประวัติเครดิตบูโรอยู่10กว่าปี นะ หลายคนถามว่าเฮ้ยทำไมติดเครดิตบูโรนานขนาดนั้นเพราะผมไม่จ่ายเลยไง ผมไม่จ่ายหนี้เลย จะไม่ใช่ไม่เลวร้ายขนาดนั้นคือจ่ายบางบัตรแต่พอสุดท้ายจ่ายไปเฮ้ย จ่ายไป คิดว่ายังไงก็จ่ายไม่หมดอ่ะนึกภาพออกไหมสมมติคุณเป็นหนี้อยู่5ล้านนะสมมติ คุณจ่ายไปแค่ล้านหรือ2ล้านคุณทำได้แค่นั้นแหละ อีก3ล้านคุณก็จ่ายไม่ได้อยู่ดี มันก็ติดประวัติเครดิตบูโรอยู่ดีผมก็เลยจ่ายไปได้สัก2ใบมั้ง อีกที่เหลือเพียบเลยผมก็เลยไม่จ่ายผมก็เลยปล่อยไปเลยนะปล่อยเสียไปเลยปล่อยให้มันติดอยู่งั้นนะแล้วก็คิดว่าตัวเองก็คงไม่กู้อะไรอีกแล้วนะ ก็ปรากฏว่า ก็ติดประวัติเครดิตบูโรอยู่ประมาณ12ปี นะทำอะไรไม่ได้เลย หลังจากนั้นเนี่ย <coughs> ผมก็ กลับมาใหม่ได้ ปัจจุบันผมมีบัตรเครดิต2ใบนะครับ2ธนาคาร ขอคุยนิดนึงจริงๆที่คุยเนี่ยเพราะว่าจะได้ให้เพื่อนๆมองเห็นภาพจากคนที่มีประวัติเครดิตดีแล้วก็จ่ายไม่ตรงแล้วก็เป็นหนี้เสียแล้วก็ติดประวัติเครดิตบูโรอยู่12ปีแล้วไม่จ่ายหนี้เลย ตอนนี้ผมมีบัตร2ใบ2ธนาคารคือกสิกรไทยนะครับก็เป็นบัตร Wisdom แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์ SCB First นะฮะ ทั้ง2บัตรนี้ก็เป็นตัวท็อปของแต่ละธนาคารเขาเลยเรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยนะผมก็พูดง่ายกลับมาแล้วผมสามารถที่จะมีบัตรตัวท็อปได้เลย2บัตรนะอันนี้แค่พูดให้ฟังว่า คุณเคยมีประวัติไม่ดีแล้วคุณก็กลับมาใหม่ได้นะอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องว่าไอ้บัตรตัวท็อปของผม2ใบเนี่ย ถึงแม้ผมจะเป็นที่ปรึกษาการเงินให้คนหลายๆคนไลน์เข้ามาถามผมเองก็ยังติดกับดักเลย ต้องบอกอย่างนี้ติดกับดักเลยเพราะว่าอะไรบัตรเนี่ย ตัวท็อปเนี่ยวงเงินมันเยอะอยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วบังเอิญเนี่ยนะฮะในช่วงประมาณสัก4เดือน5เดือนที่ผ่านมาเนี่ย 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นสถานที่ที่ผมจัด นี่ไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์สิอัดคลิปอยู่เนี่ยนะเป็นสตูดิโอที่ผมมาเช่าคอนโดอยู่แล้วผมก็จัดห้อง จัดสถานที่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้ออุปกรณ์ทุกอย่าง นะครับรวมถึงออฟฟิศใหม่ของ Antonio ด้วยเราก็ย้ายออฟฟิศใหม่ก็จำเป็นต้องซื้ออุปกรณ์สำนักงานซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อข้าวของเต็มไปหมดเลย เชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะค่อยๆซื้อเราเฮ้ยไอสินค้าชิ้นนี้มันสวยดีโต๊ะประชุมนี้มันสวย เอ้ยเดี๋ยวรอเก็บเงินลูกค้าได้ก่อนสิ้นปีไม่ใช่สิสิ้นเดือนลองคิดตัวเลขดูก่อนว่าเดือนนี้เอาตัวเลขกำไรมาซื้อของดีกว่าไหม นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ใจไม่แข็งขนาดนั้น พอเราเดินไปเดินมาเฮ้ยอันนี้มันสวยว่ะ ไม่ต้องรอสิ้นเดือนเก็บเงินลูกค้าใช้บัตรรูดเลยดีกว่า รูดบัตรเลยดีกว่านะนี่คือ จิตใจตัวเองก็ยังไม่เข้มแข็งพอ ต้องบอกเลยไม่เข้มแข็งพอ มันโอเคมันสวยรูดเลยขี้เกียจรอ นะที่ไหน 0% 10 เดือนก็ดีทำเลย 0% 10 เดือน ที่ไหน 0% 10 เดือนไม่ได้ก็เรามากดในแอปเอาแบ่งชำระเอง นะ6เดือน8เดือน10เดือน12เดือนเราว่าไป แต่อันนั้นน่ะเราจะถ้าเราแบ่งชำระเองในบัตรเครดิตเนี่ยไม่ว่าจะ SCB หรือกสิกรมันจะกำหนดตายตัวแน่นอนว่าคุณจะเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่ นะแล้วคุณก็จะจ่ายตามนั้นเต็มๆ ผมเองเนี่ย จะซื้อของเนี่ยแล้วผมก็จะแบ่งชำระนะถ้าเกิดเราไปซื้อของสินค้าที่มันไม่มี 0% 10 เดือนเนี่ย เราก็จะแบ่งชำระเองในแอปมือถือเรา นะพอในแอปมือถือเราเนี่ยเรากำหนดได้เลยว่า6เดือน8เดือนเราจะเสียดอกเบี้ยแค่นี้ แล้วคุณต้องจ่ายตามยอดนั้นให้ได้ คุณก็จะไม่เสียดอกเบี้ยซ้ำซ้อน อันนี้ก็ถือเป็นการบริหารหนี้ส่วนหนึ่งที่ เรียกว่าเราไม่สามารถหักห้ามใจเราได้นะอย่างที่ผมบอกผมเองเนี่ยก็ยังรูดนะไม่รออ่ะคือบางทีรอเฮ้ย รอเก็บเงินลูกค้ารายนี้ก่อนดีกว่าไหมแล้วมาหักลบกบหนี้จ่ายเงินเดือนลูกน้องแล้วเหลือเท่าไหร่ค่อยเอาไปแต่ง ไม่ทันใจเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยออฟฟิศเนี่ยกว่าจะแต่งจน เสร็จสมอารมณ์หมายผมนี่รอเป็นปีแน่นอนเพราะนั้นตอนนี้ไม่ได้ออฟฟิศย้ายเข้ามาแค่เดือน2เดือนนี้ ของเกือบครบหมดแล้วเฟอร์นิเจอร์ครบหมดแล้วคือพูดง่าย มีความสุขกับการแต่งออฟฟิศตัวเองนะครับ ก็ใช้บัตรเครดิต นะนี่ขนาด เป็นคนที่แบบเรียกว่าเตือนคนอื่นเขา ตัวเองยังใช้บัตรเกือบเต็มคิดดูแล้วกัน แต่ผมเนี่ยต้องบอกว่า1ใช้บัตรเกือบเต็มแต่ ค่าใช้เขาเรียกว่าภาระหนี้ที่ผมจ่ายต่อเดือนเนี่ยมันไม่ใช่เต็มวงเงินความหมายคือผม 0% 10 เดือนนะสมมุติผมซื้อของ100,000 0% 10 เดือนก็คือผมจ่ายแค่10,000เดียว ต่อเดือนถูกไหม ถ้าผมไปรูดของ100,000ไม่มี 0% 10 เดือนผมก็ไปจ่ายแค่6เดือน8เดือนก็ล็อกดอกเบี้ยไว้เลย ผมก็ต้องจ่ายเท่านั้นเพราะนั้นเนี่ยผมก็ต้องบริหารตรงนี้ให้เสียดอกเบี้ยน้อยที่สุดไม่ให้มันซ้ำซ้อนเพราะดอกเบี้ยบัตรเครดิตเนี่ยมันซ้ำซ้อนนะ ถ้าคุณรูดของไป 50,000 คุณจ่ายไปแค่ 49,000 คุณเข้าใจว่าอีก 1,000 เดียวเนี่ยคุณเสียดอกเบี้ยแค่อีก 1,000 เดียวที่คุณจ่ายไม่ครบไม่ใช่นะมันคิดดอกเบี้ยของคุณที่ 50,000 เลยนะ คือบัตรเครดิตมันเลวร้ายแบบนั้นมันคิดดอกเบี้ยซ้ำซ้อนแล้วพอเดือนถัดไปมันก็จะซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นตัวร้ายจริงๆผมฟันธงแล้วบัตรเครดิตเป็นตัวร้ายทำลายการเงินส่วนบุคคลแบบชัดเจนผมฟันธงมันไม่สำหรับผมมันไม่ใช่สิ่งดี 100% หรอก ผมว่ามุมมองผมว่า 90% มันเป็นตัวร้ายอะบัตรเครดิตอะนะ ทีนี้มันไปดูในมุมมองของคนอเมริกันกันบ้าง คนอเมริกันเนี่ยเขาบอกว่าบัตรเครดิตเนี่ยนะฮะ 26% ของคนอเมริกาเนี่ยนะคนอเมริกันบอกว่า 26% เนี่ย เป็นอันตราย นะบัตรเครดิตเป็นอันตรายอีก 9% มองว่ามันเป็นปีศาจโอ้โหมันคือมันแรงแรงกว่าอันตรายคือเป็นปีศาจเลย นะ แต่สุดท้ายเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าการไม่มีบัตรเครดิตเลยเนี่ย นะครับไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดสรุปก็คือคุณควรจะมีบัตรเครดิต นะควรจะมีกี่ใบล่ะ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นต้องว่ากันทีนี้บอกว่าถ้าคุณไม่มีบัตรเครดิตเลยเนี่ยมันไม่ดีแต่ถ้ามีแล้วมันดีมันดียังไงอ่ะ ผมเองเนี่ยเคยมี ประสบการณ์จากความรู้สึกว่ามีบัตรเครดิตมันก็ดีว่ะ เพราะว่าสมัยตอนผมวัยรุ่น <coughs> ก็ กินเหล้าเมานะขับรถชนเสาไฟฟ้า <laughs> จำได้ขับรถชนเสาไฟฟ้าแล้วร่างกายนี่ไม่มีแผลเลยนะไม่มีแผลเลย ชนตั้งแต่เช้ามืดนะตี 5ชนเสาไฟฟ้าเสร็จก็เอารถไปสอนออะไร คุณพ่อผมก็ไปจัดการเรียบร้อยผมก็เข้าไปนอนบ้าน <laughs> คือเมาเข้าไปนอนบ้านพ่อเข้าไปจัดการเรื่องตำรวจผมก็ไม่รู้เรื่องผมเมานอน ตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณสักทุ่มกว่า 2 ทุ่ม ไม่ตื่นไปกินข้าวเลยนะหลับเมาอ่ะคือแบบ แย่เอางี้กันแย่ ปรากฏว่าพอตอนตื่นมาสักตอนระหว่างที่หลับเนี่ยช่วงประมาณบ่ายโมงกว่าๆเริ่มปวดท้องหนักมากปวดท้องแบบไม่เคยปวดท้องแบบนี้มาก่อนเราก็เป็นอะไรวะ พอตอน 2 ทุ่มแม่บอกเฮ้ยหน้าซีดมากเลยไปหาหมอดีกว่า เอาก็ไปหาหมอพอไปถึงหมอเนี่ยหมอก็วัดความดันปุ๊บหมออุ้ยความดันตก คุณทำอะไรมารถชนเลือดตกในอยู่อัลตราซาวด์เจอเลือดตกใน ปรากฏว่าแทนที่จะเอาเข้าห้องผ่าตัด เนี่ยมันถามผมก่อนเลยว่ามีบัตรเครดิตไหม โอ้โหคนจะเป็นจะตายแล้วผมปวดท้องหนักมากผมก็เลยควักกระเป๋าตังค์อ้าวเนี่ยมีอยู่ 4-5 ใบอ่ะพี่เอาไปรูดดูเลย นะเขาก็หายพักๆนึงเขาก็เปิดห้องผ่าตัดให้ผมเข้าไปผ่าตัด บังเอิญเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าบัตรเครดิตผมยังใช้รูดอยู่ได้ไง นะแต่ถ้าเกิดใครมีบัตรเครดิตยังมีบัตรเครดิต 4-5 ใบแล้วรูดไม่ได้เลยเนี่ย ไม่ได้เลยคือเต็มทุกวงเงินเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าโรงพยาบาลเขาจะให้คุณผ่าตัดแบบผมหรือเปล่านะแต่ของผมอะบัตรเครดิตณตอนนั้นมันยังไม่เต็มวงเงินไงมันยังมีแกปให้รูดได้ผมก็เลยได้รับการผ่าตัด เอาชีวิตรอดมาได้ถึงทุกวันนี้ปรากฏว่าเป็นกระเพาะแตก ไม่ใช่เชิงแตกมันฉีกหมอเย็บกระเพาะใหม่ รอดชีวิตมาได้เพราะบัตรเครดิตนะครับแต่ไม่ต้องไปพูดชื่อโรงพยาบาลเขาแล้วกันเพราะส่วนใหญ่โรงพยาบาลเอกชนก็เป็นกันหมดแหละแบบนี้ นะครับแต่ว่าโรงพยาบาลที่ผมไปผ่าก็อยู่ที่แถวๆลาดพร้าวอย่างนี้แล้วกัน นะเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดมาด้วยเพราะบัตรเครดิต ก็ถือว่าบัตรเครดิตช่วยชีวิตผมมา1ครั้งเพราะหมอบอกว่าถ้าเกิด คุณนอนข้ามคืนคุณตายแน่เพราะเลือดคุณหมดตัวอย่างนี้แล้วกัน ทีนี้ บัตรเครดิตมันควรจะต้องมีสักกี่ใบล่ะ นะผู้เชี่ยวชาญบอกว่า2ใบ บางคนบอกว่าไม่เกิน3ใบ นะมาดูตัวเลขกันว่าคุณควรจะมีบัตรเครดิตกี่ใบ นะครับควรจะมีบัตรเครดิตกี่ใบ เขาบอกว่าอย่างนี้ <coughs> คุณควรจะมีบัตรเครดิตและมีภาระหนี้ไม่เกิน 30% ของรายได้ของคุณ นะครับตอนนี้บัตรเครดิตเนี่ยเขาจ่ายขั้นต่ำกัน 5% ถูกไหมนะตอนนี้ ปีหน้าปี67จะขยับเป็น 8% ขั้นต่ำ 8% ของวงเงิน แต่จากเดิมจริงๆแล้วบัตรเครดิตมันจะจ่ายขั้นต่ำกันที่ 10% นะครับจะจ่ายขั้นต่ำที่ 10% เพราะที่เขาลดมาเหลือ5เหลือ8เนี่ยเพราะมันเป็นโควิดแต่ปกติจ่ายกัน 10% คุณมีวงเงินบัตร 100,000 คุณต้องจ่ายขั้นต่ำ 10,000 นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณมีวงเงินบัตรเครดิต <coughs> เท่าไหร่ก็ตาม แต่เขาบอกว่าคุณไม่ควรมีภาระหนี้เกิน 30% ของรายได้ แปลว่าถ้าเกิดคุณเงินเดือน 50,000 บาท <coughs> คุณมีเงินเดือน 50,000 บาท 30% ของ 50,000 คือเท่าไหร่ครับคือ 15,000 ถูกไหมครับคือ 15,000 แปลว่า 15,000 ถ้าเป็นมาตรฐานทั่วไป 10% 10% ของ 15,000 คือ 150,000 ถูกไหม เพราะฉะนั้นแปลว่าคุณเนี่ย ควรจะมีบัตรเครดิตได้แค่ 150,000 นะครับถ้าคุณมีเงินเดือน 50,000 คุณไม่ควรมีบัตรเครดิตเกิน 150,000 สรุปแปลว่าคุณไม่ควรมีบัตรเครดิต วงเงินบัตรเครดิตเกิน3เท่าของเงินเดือนคุณ ถ้ามีเกินแล้ว ยกเลิกไปซะ นะ คุณจะมีเงินเดือน 100,000 คุณก็มีบัตรเครดิตวงเงินได้ไม่เกิน 300,000 จะกี่ใบก็ตามไม่ควรเกิน 300,000 นะถ้ามีควรไปยกเลิกซะ นะครับแล้วก็ไปเลือกดูว่าบัตรเครดิตใบไหนบางบัตรค่าธรรมเนียมต่อปีถูกบางบัตรไม่เสียค่าธรรมเนียมต่อปี บัตรไหนมีแลกแต้มดีมีอะไรโบนัสมีอะไรทุกอย่างมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณ ลดมันลงให้เหลือแค่ไม่เกิน3เท่าของรายได้ พอแล้ว นะครับพอแล้วอย่ามีมากเกินกว่านั้น เพราะมันจะไม่มีประโยชน์หรอก เพราะรายบัตรเครดิตมันเอาไว้ใช้รูดของรูดซื้อสินค้า และคุณจะได้เขาเรียกว่าได้เครดิตที่ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย45วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าคุณน่ะรูดซื้อของเกิน3เท่าของรายได้คุณนี้ก็แย่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าสรุปคืออย่าไปมีบัตรเครดิตเกิน3เท่าของรายได้ นะครับ จะมีกี่ใบผมไม่รู้แต่อย่าเกิน3เท่าของรายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็คือว่าบัตรเครดิตจะมีกี่ใบก็ได้แต่คุณไม่ควรจะเกิน วงเงินรวมๆกันแล้วไม่เกิน3เท่าของรายได้หรือเงินเดือนของคุณนะครับ คุณจะอยู่รอดปลอดภัยจากบัตรเครดิต นะลองไปดูแล้วกันว่าถ้าคุณมีบัตรเครดิต เกินรายได้เกิน3เท่าของรายได้คุณแล้วแล้วคุณเชื่อผม คุณจะกล้าที่จะยกเลิกบัตรหรือเปล่า กล้าที่จะยกเลิกบัตรมันหรือเปล่า ถ้ากล้าทำเลยครับแล้วชีวิตคุณจะอยู่รอดปลอดภัยไปได้ยาวๆ ก็สำหรับวันนี้สรุปตามนี้แล้วกันนะฮะขอบคุณข้อมูลจาก workpointtoday.com นะฮะแต่ว่าผมเองเนี่ยก็ข้อมูลเขามาสรุปมายำมาสรุปให้ฟังอีกที สำหรับวันนี้ไปแล้วครับโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ